ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม นิ่ง
ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่หลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม พระอุปัชฌายะ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อกันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสภณธรรมภาล ฟองกันตสีโลและบุรพาจารย์ทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า และหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมธีรราชมหามุนี หรือหลวงพ่อเจ้าคุณโชดก ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ขอความสุขความสวัสดี และความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ จิตเต สังกิริเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันต้องหวัง จิตเต อสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า จิตไปรับรู้อารมณ์อะไรนะ แล้วก็ยึดมั่นไว้หรือไม่นะ ถ้าไม่ยึดมั่นไว้ความเศร้าหมองก็ไม่เกิด เพราะจิตไม่มีตัวตนนะ กราบนมัสการหลวงพ่อ วันนี้คณะพระธุดงค์อยู่กันที่โรงเรียนบ้านดอนไพรวัน อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านนะ เพราะว่าไม่มีวัดให้พัก ก็จะต้องพักโรงเรียน 2 วัน คือวันที่ 21 และ 22 นะ วันที่ 21 คือวันนี้พักที่โรงเรียนบ้านดอนไพรวัน วันที่ 22 นั้นท่านพักกันที่โรงเรียนท่านผู้หญิงสง่า อำเภอบ่อเกลือนะ ก็ 2 โรงเรียนแล้วเราก็นำผ้าห่มไปแจกกันด้วย ก็ขอทุกท่านอนุโมทนาพร้อมกันนะ สาธุ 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 อนุโมทนามิ ในกุศลที่เราได้เอาผ้าห่มไปแจกเด็กๆบนดอยนะ ก็ทำให้อบอุ่นกายอบอุ่นใจ เดี๋ยวเรามาฟังธรรมะกันดีกว่า จะได้อบอุ่นใจด้วยธรรมะกัน กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพไม่สามารถจะส่งสภาวะที่เป็นกุศลที่เกิดขึ้นได้ในขณะเดินจงกรม และในขณะที่สมาทานธุดงควัตรอยู่รู้สึกว่าตัวตนแสงแดดที่ส่องมากระทบ ร่างกายและลมที่พัดผ่านมาความคิดและอารมณ์ที่ผุดขึ้นมาเหมือนฟองสบู่ไปเรื่อยๆ เกิดดับตลอดการเดินจาริกกับผมเป็นเพียงผู้ได้อาศัยสภาวะต่างๆทำหน้าที่รู้และละ วางลงไป ใจมีความสุขและกุศลเกิดความปิติ ไม่ต้องไประมัดระวังอะไรมาก และก็ความทุกข์ใจไม่สบายใจเพียงใดนั้นเราก็ไม่ยึด แสงแดดและอารมณ์ที่มากระทบ มันก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา พยายามใช้รู้หนอรู้หนอ เหมือนที่พระอาจารย์ใหญ่เคยสอนไว้ว่า ให้มองสภาวะทุกอย่างเหมือนเมฆหมอก การเดินบนดอยสูงนั้นมีความสูงชันมาก พระที่เป็นรุ่นน้องท่านก็ต้องเพียรฝึกพัฒนาตนเอง ขอให้หลวงพ่อและคณะสงฆ์ และญาติโยมที่อุปถัมภ์อุปถากตลอดโครงการนี้ และชาวบ้านทุกแห่งทุกที่ที่ได้เริ่มเดินมาจากขอนแก่น ขอท่านเหล่านั้นจงมีความสุขทุกคนทุกท่าน พระทัตนาจักกะธัมโม ก็จริงของท่านนะครับ จริงของท่าน คือ ถ้าเราไม่ยึดอะไรนะครับ มันก็เพียงแต่เป็นเมฆหมอกที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีตัวตนที่จะไปจับไปยึดอะไรมันได้นะท่านนะ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจ โครงการของเรานั้นจะผ่านมาได้ก็เพราะว่าอาศัยพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสครูบาอาจารย์ทุกวัด ญาติโยมทุกแห่งที่ให้การอุปถัมภ์พวกเรานะ อันนี้เราต้องแผ่บุญให้ญาติโยมด้วย แล้วก็ญาติโยมทางบ้านนะ ที่ทำบุญออนไลน์ทุกๆวันเนี่ย นะ ญาติโยมเหล่านั้นก็ดีมากๆเลย ที่ได้ร่วมบุญกับพวกเรามานะ เราก็แผ่บุญให้คุณโยมทุกๆท่านด้วยนะ พระคุณเจ้าทุกรูป ท่านก็มีจิตเมตตาสงเคราะห์ดีอยู่แล้วนะ อย่างที่พระทัตนาและคณะพระธุดงค์ท่านกล่าว แผ่บุญให้ทุกๆครั้งนะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพขณะเดินธุดงค์ ถึงจังหวัดน่านแล้วต้องได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ได้มีโอกาสไปวัดภูมินทร์ซึ่งเป็นพุทธรูปหันหลังชนกันหันหน้าไปสี่ทิศ วัดช้างคำวัดสวนตาลพระเจ้าทองทิพย์ พระธาตุแช่แห้งรู้สึกปิติกับการได้เดินมาจากพระธาตุขำแก่นจนถึงพระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็น สถานที่สำคัญมาก เราก็เดินกันมา 40 วันเศษแล้ว ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มเวลากับประสบการณ์ที่ต้องสูญเสีย ความเจ็บป่วยได้ไข้และความร้อนความหนาวที่ได้ประสบครั้งนี้ ขอให้หลวงพ่อและคณะสงฆ์ และญาติโยมที่อุปถัมภ์อุปถากทุกแห่งทุกวัดทุกที่ และทุกๆคนทั้งทางบ้านด้วยจงมีความสุขทุกท่าน พระเอกพันธ์วชิระสุนทโลบวชวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 อนุโมทนาด้วยนะครับที่ท่านได้มีโอกาสได้พบได้เห็นได้สัมผัสนะครับสิ่งที่เป็นกุศลเป็นมงคลในชีวิต ได้กราบพระธาตุสำคัญนะครับพระธาตุขามแก่นเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ แล้วก็พระธาตุแช่แห้งนะครับนะคำว่าแช่แห้งก็คือแช่กุศลไว้ นะในธรรมะแช่จิตไว้ในกุศล แช่จิตไว้ในสติแช่จิตไว้ในธรรม ให้มีสติสัมปชัญญะและมีปัญญา จะไม่แห้งเหี่ยวนะครับจะไม่แห้งเหี่ยวชีวิตจะสดชื่นสดใส เบิกบานและหลุดพ้นนะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพในการสมาทานธุดงควัตรและจาริกประกาศธรรมะฝึกบำเพ็ญตนเองในครั้งนี้ ได้มีโอกาสเดินทางผ่านหลายอำเภอของจังหวัดน่านขั้นแรกก็อำเภอนาหมื่น อำเภอนาน้อยอำเภอเวียงสา มาจนถึงอำเภอภูเพียงอำเภอเมือง และปัจจุบันก็อยู่กันที่สันติสุขได้มีโอกาสได้ประสบการณ์ของจังหวัดน่านหลายอย่างเป็นเมืองที่สดชื่นสดใส และมีน้ำใจไมตรีอากาศดีมากกลางวันร้อนกลางคืนหนาวต้องใช้ความอดทนในการบำเพ็ญตบะความเพียรมาก ได้เดินไปที่วัดภูมินทร์พุทธเจ้าหันหลังชนกันหันหน้าไปสี่ทิศวัดสวนตาลพระเจ้าทองทิพย์มีความปิติได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมีความง่วงและเผลอหลับบ้าง จึงเรียนมาเพื่อทราบขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คณะสงฆ์และญาติโยมทุกแห่งทุกที่ และทางบ้านมีความสุขโดยทั่วหน้ากัน พระธนาวุฒิวชิรวุฒโธอุปสมบท 5 กรกฎาคม 2568 อนุโมทนาด้วยนะครับที่เราได้เห็นประสบการณ์การปฏิบัติธรรมจากการรู้สภาวะปัจจุบันธรรมของการเดินธุดงค์ คือการเดินธุดงค์หรือเดินจาริกการสมาทานธุดงควัตรเนี่ยนะเราเรียกว่าการจาริกธรรมยาตราหรือที่เรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้สติรู้เท่าทันปัจจุบันได้นะครับมีสติรู้เท่าทันปัจจุบันได้เสมอ และนั่นแหละคือกุศลอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์การสมาทานธุดงค์จาริกในครั้งนี้ รู้สึกว่ามีสติดีขึ้นตอนผมนั่งเจริญสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีอาการพองยุบชัดเจน ไม่ค่อยมีทุกขเวทนาไม่ค่อยมีนิวรณ์เท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว และเวลาจะจำวัดพลิกซ้ายพลิกขวาเราสามารถรู้ตัวได้เลยครับ เหมือนอาการคนไม่หลับนะแต่ว่าแปลกตรงที่ว่า พอตื่นจำวัดมากลับสดชื่นเหมือนเรานอนหลับลึกเลยครับ แบบนี้คืออะไรครับหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำเพิ่มเติมเสริมปัญญาขอให้คณะสงฆ์ ญาติโยมทุกวัดทุกแห่งทุกที่ และญาติโยมทางบ้านที่อุปถัมภ์โครงการธุดงค์นี้จงมีความสุขโดยทั่วหน้ากัน พระสามารถวชิระธัมโมบวช 5 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 วัดตาลเอนโครงการตามรอยธรรมย้ำรอยครูอยู่อย่างมีสติ ของวัดตาลเอนจากพระธาตุขำแก่นจังหวัดขอนแก่นสู่วัดป่าดอยภูคาจังหวัดน่าน ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับแล้วก็พระคุณเจ้าสามารถ อันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญเลย คือเขาเรียกว่าการหลับอย่างมีสติ นะอย่างที่พระสามารถท่านเขียนมาเนี่ยนะญาติโยมลองฟังให้ดีนะ คืออย่างเงี้ยคือเรียกการหลับอย่างมีสติสติตื่นรู้ไง และการหลับนั้นจะสดชื่น จะสดชื่นนะจะสดชื่นจะพลิกขวาพลิกซ้ายเนี่ย คล้ายๆมีสัมปชัญญะไปด้วยรู้สึกตัวไปในตัวเองเลย แล้วก็ ไม่ได้เพลียอะไร นะไม่ได้เพลียอะไรตื่นมาเนี่ยสดชื่นเนี่ยเขาเรียกหลับอย่างมีสติ แต่ถ้าตื่นมาแล้วเพลียนะครับอันนั้นคือว่าเป็นการเขาเรียกว่า จิตล้าจิตล้าเพราะไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่แต่ในกรณีของพระสามารถเนี่ย มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะแล้วตื่นมาก็สดชื่นด้วยนะอันนี้คือเป็นการ ฝึกที่ได้ผลดีนะครับขออนุโมทนาพระคุณเจ้าสามารถนะ การนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพในการขับรถช่วยโครงการธุดงค์มีสภาวะหงุดหงิดมีโทสะอยู่เรื่อยๆ ในการทำงานก็ใช้สติตัดอารมณ์ได้รู้เท่าทันดี ขอบุญกุศลที่บำเพ็ญมาในแต่ละวันน้อมเด็จพระอาจารย์และผู้อุปถัมภ์โครงการทุกท่าน ให้สุขกายสุขใจเจริญในธรรม อุบาสกเศรษฐพันเนียมประเสริฐหรือทิศนนท์ อนุโมทนากับทิศนนท์ด้วยนะทิศนนท์เขาก็ไปช่วยขับรถดูแลตลอดโครงการ มา 2-3 ปีแล้วนะเป็นอะไรที่ต่อเนื่องดีมาก การนมัสการพระอาจารย์ใหญ่ที่เคารพอย่างสูง โยมได้เดินธุดงค์มาเป็นเวลา1 สัปดาห์ เริ่มชินกับการเดินแล้วความเจ็บปวดความเมื่อยลดลงไปมากวันนี้เดินขึ้นเขาลงเขา เห็นชาวบ้าน ทำ ที่ตากผ้าทำที่ตากผ้าไว้ให้ชื่นใจมากพอไปห้องน้ำปรากฏว่าห้องน้ำอุดตันลาดไม่ลง หลวงพี่นิวหรือพระนักเรียน ช่วยแก้ไขใช้งานได้ประทับใจ คณะพระภิกษุช่วยเหลือ ญาติโยมมีความเมตตาสงเคราะห์ ไม่รังเกียจรังงอน ไม่รังเกียจในสิ่งที่เป็นปฏิกูลเหล่านั้น ท่านช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีมีเมตตาทุกรูปเลยเจ้าข้า จึงรายงานให้พระอาจารย์ใหญ่ทราบ และขอให้คณะพระธุดงค์และผู้สนับสนุนและชาวบ้านทุกวัดทุกแห่งทุกที่ และชาวญาติโยมที่โอนเงินมาทางวัดตาลเอนจงมีความสุขอุบาสิกานองเนตรทิพย์ อนุโมทนาด้วยนะคุณโยม สิ่งสำคัญก็คือเราไปกับพระเนี่ยแหละ พระท่านก็เมตตาดูแลพวกเราเนาะ การนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงโยมเบื่อกิเลสตัวเอง เบื่อกิเลสคนอื่นและเบื่อที่ต้องย้ายที่นอนทุกวัน กำหนดแล้วก็ไม่ค่อยจะหาย ต้องเบี่ยงอารมณ์บังสภาวะ โดย ไปใช้การมองโลกในแง่ดี และปลอบใจตัวเองต่างๆนานาเจ้าค่ะ แต่ล่าสุดเมื่อเย็นวันนี้โยมเริ่มจะตื่นเต้นแล้ว เพราะใกล้ ดอยภูคาแล้ว มีการประชุมพระภิกษุสามเณรและแม่ชีเพื่อปรับเปลี่ยนการเดิน และการทำอาหารและการขนของ ถึงแม้โยมไม่ได้ร่วมเดินด้วยตลอดเส้นทาง แต่ก็ลุ้นเอาใจช่วยพระภิกษุสามเณรและผู้ร่วมเดินทุกท่าน ให้ไปถึงวัดป่าดอยภูคาด้วยความสวัสดิภาพทุกประการ อุบาสิกาภูลสุขสุภากร อนุโมทนาด้วยนะ อุบาสิกาภูลสุขนะ ที่ได้ไปช่วยเหลืองานหลายรุ่นหลายปีแล้ว ตอนที่ไปอินเดีย อุบาสิกาภูลสุขก็เกือบตายนะญาติโยม กลับมาป่วยเลยต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะ ร่างกายทรุดเลยนะ แกก็ยังช่วยตลอดนะโยมพูนสุขเนี่ยนะ อนุโมทนากับโยมด้วยนะ กราบนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ ผมได้ใช้สติรับมือกับความคิดที่มีความ ฟุ้งอย่างไรบ้าง เช่นเกิดความคิดเป็นอกุศล ทำให้เราเกิดความไม่ชอบ นี่ใช่ไหมครับ ที่พุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้ถอนความชอบความชัง ขอให้ทุกคนในวัดตนเองและญาติโยมทั้งหมด และพระธุดงค์มีความสุข พระศิรภพมหามังคโร ถูกต้องครับ นี่แหละคือการละความชอบความชังเพื่อจะได้ไม่บังปัญญานะครับ เพราะความชอบความชังคือตัวบังปัญญา เพราะความชอบความชังคือตัวบังปัญญานะ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพ ศิษย์ขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อว่าความเบื่อนับว่าเป็นมารในใจไหมครับหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ ในบางทีศิษย์ฝึกเจริญสติมีอาการเหล่านี้ มาแทรกถ้าเราชนะมารตนนี้ได้เท่ากับชนะใจตนเองใช่ไหมครับหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ปฏิบัติธรรมและทุกคนในประเทศไทยมีความสุข พระพรานุพงษ์ชินวโรบวช 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ขอเรียนถวายพระคุณเจ้าว่าความเบื่อเป็นกิเลสมารได้ครับ เป็นมารแน่นอนครับ ยืนยันชัดเจนว่าเป็นกิเลสมารนะครับ ความเบื่อ ความขี้เกียจพวกนี้ครับนะหรือความมีใจไปในอารมณ์ที่รักที่ชอบ ราคะกำหนัดยินดี หรือไปในความโกรธ ความไม่พอใจพวกนี้นะครับ ความลุ่มหลงมัวเมาไปกับอารมณ์ ความเพลินความเผลอพวกนี้ เราจัดเป็นพวกประเภทกิเลสมารได้เลยนะครับ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ที่เคารพ อารมณ์กรรมฐานเกิดจากอะไรได้บ้างครับ เวลาเดินจงกรมมีหลุดบ้างแต่ดึงกลับมาได้ แต่พอเวลานั่งเจริญสติต้องมีเรื่องหรือภาพต่างๆเข้ามาแทรก ผมต้องปฏิบัติอย่างไรให้พระอาจารย์ใหญ่ช่วยเมตตาด้วย ขอพระอาจารย์ใหญ่มีสุขภาพแข็งแรง และพระที่ไปธุดงค์มีความสุข พระอธิการสุชาติขันติวโร ขออนุโมทนาด้วยนะครับ หายากนะครับ เป็นเจ้าอาวาสแล้วมาแบ่งเวลามาปฏิบัติธรรมเนาะ น่าชื่นใจนะครับ พระคุณท่าน ครูบาอาจารย์ ก็ขอถวายอาจารย์อย่างนี้นะครับ อารมณ์กรรมฐานก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยแหละครับ ก็เรียกอารมณ์กรรมฐานนะครับ เช่นว่าเราบวชมาครั้งแรกใช่ไหมครับ เราได้อารมณ์กรรมฐานครั้งแรกเลยก็คือ ตะจะปัญจกกรรมฐานหรือมูลกรรมฐาน เกสาโรมานะขาทันตาตะโจเนี่ย อันนี้ก็เป็นอารมณ์กรรมฐานครับ แล้วพอเรามาฝึกในแนวสติปัฏฐาน4รูปนามก็คืออารมณ์กรรมฐานของสติปัฏฐาน4กายเวทนาจิตธรรมต้องใช้รูปนามกำหนดทั้งหมด นะเป็นตัวมนสิการไปสู่วิปัสสนาญาณเนี่ยเราเรียกว่าอารมณ์กรรมฐานครับ นะหรือถ้าเราฝึกสมถะล่ะ ฝึกสมถะสมมติถ้าเราฝึกกสิณใช่ไหมครับ เช่นเพ่งกสิณน้ำนะ อาโปกสินังนะครับ อาโปกสินังก็จะเป็นตัวอารมณ์กรรมฐานของกสิณน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะ คำว่าอารมณ์กรรมฐานแปลว่ากรรมฐานที่เรานำมาใช้ยึดในการปฏิบัติในการฝึก แต่นี้เราฝึกในแนวสติปัฏฐาน4รูปนามเนี่ยแหละครับ จะเป็นอารมณ์กรรมฐานของเรา แล้วเราไม่ต้องหาอุปกรณ์ที่อื่น ไม่ต้องหาอุปกรณ์ที่อื่นครับอาจารย์ นะครับ เพราะว่า รูปนามมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นธรรมชาติมีอยู่แล้วเนาะกายใจมีอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับทีนี้ไอ้เรื่องความคิดแทรกเนี่ยครับ เราจัดเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานได้เลยใช่ไหมครับ เราเอาตัวนั้นแหละมากำหนดคิดเนาะคิดเนาะ นะครับ จะได้ความเห็นความคิดว่าตัวความคิดเองก็ไม่ได้มีอะไรเป็นตัวตนใช่ไหมครับอาจารย์ มีความดับไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราเลย เนี่ยครับคือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงนะครับ ขอเรียนถวายอย่างนั้น การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพช่วงเดินจงกรมฝ่ายย่างหนอซ้ายย่างหนอ ช่วงนี้ก็ผมหายใจเหนื่อยมากกับผมกำหนดลมหายใจพร้อมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกำหนด หายใจเข้าหนอหายใจออกหนอแบบนี้สลับกันไปถูกต้องไหมครับหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงนายพระวินบองเพชรผู้ปฏิบัติธรรมชาย อย่างนี้นะลูกนะ โยมคือถ้าเราเอาลมหายใจไปผูกพันกับการเดินไปด้วยเนี่ย โยมจะเหนื่อย นะเพราะถ้าลมหายใจเรายาวเนี่ยเราจะเดินยาวได้ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าลมหายใจเราสั้นเนี่ยเราก็จะเดินยาวไม่ได้ พอเดินยาวไม่ได้เราก็จะคิดว่าเอ๊ะงั้นเราก็ต้องเดินสั้นหมายถึงก้าวนะหมายถึงก้าวสั้นๆอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้โยมเหนื่อย เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะคุณโยมนะแนะนำว่าจริงๆมันคนละส่วนกันเรื่องลมหายใจเนี่ย โยมคิดตามอาตมานะนึกตามอาตมา ในขณะที่โยมทานข้าวอยู่เนี่ยคุณโยมทานข้าวอร่อยนะหมายถึงว่าเป็นกับข้าวที่อร่อยนะทางโลกนะนี่พูดทางโลกก่อนนะกับข้าวที่อร่อยนะที่โยมทานเนี่ยโยมก็โอ้อร่อยจังเลยเนาะนะแล้วโยมก็บอกใครๆว่าโอ้กับข้าวมื้อนี้อร่อยนะอร่อยมาก ทีนี้ถ้าเกิดจะถามโยมว่าในระหว่างที่โยมทานกับข้าวอร่อยอยู่นั้นน่ะ นะโยมหายใจเข้าออกไปกี่ครั้ง ตอบได้ไหม โยมก็จะบอกผมไม่ได้ดูนะครับนะเพราะการทานข้าวไม่ต้องดูลมหายใจเราเคี้ยวอาหารรสชาติเราต้องการรสชาติของอาหาร จริงไหมคุณโยมอันนี้ทางโลกนะ ทางโลกคนทั่วไปเลยฮะธรรมชาติเลยนี่คือธรรมชาติเราพูดข้อเท็จจริงกัน โยมก็จะเข้าใจว่าอ๋อเราทานข้าวเราไม่ได้ดูลมหายใจเนี่ยหรือโยมนอนหลับเงี้ย หลับสุขเลยมีความสุขเลยหลับสนิทเลยนะตื่นมาสดชื่นเลย ถามว่าโยมตอนนอนหลับสนิทลึกๆเนี่ยนะ โยมหายใจเข้าออกไปกี่ครั้ง โยมก็ตอบอุ้ยใครจะตอบได้ล่ะอาจารย์ใครจะไปดูนะเพราะเราก็หลับไปแล้วหลับลึกไปแล้ว แต่ถามว่าในระหว่างหลับมีลมหายใจไหม ในระหว่างหลับลึกมีลมหายใจไหม มี จริงไหมคุณโยม ถามว่าระหว่างทานอาหารอร่อย มีลมหายใจไหม มีถ้าไม่มีลมหายใจเราจะทานอาหารกันได้ยังไงเราก็ตายแล้ว จริงไหมคุณโยมขอเข้าใจความหมายไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกันตอนเดินจงกรมเนี่ยนะแนะนำนะเป็นคำแนะนำเราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปผูกพันกับลมหายใจเลย ให้จินตนาการภาพที่พูดถึงตอนทานอาหารอร่อยกับตอนนอนหลับนะโยมจะเข้าใจความหมายที่อาตมาพูดทีนี้โยมเข้าใจแล้วนะชัดเจนนะแล้วโยมจะไม่เหนื่อยคุณโยมไม่งั้นโยมเหนื่อยเลยอาตมาก็เคยเป็นมาก่อนวิธีเนี้ย ว่ามันเหนื่อยนะแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าจะไปทำอย่างนั้นทำไมแล้วมันเหนื่อย ก็จริงของท่านท่านเตือนสตินะท่านเตือนสติมา การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ผมหูแว่วบ่อยๆกำหนดว่าเสียงหนอเสียงหนอก็ไม่หาย จึงเกิดอาการกลัวว่าวัดป่าดอยภูคาของเราอาจจะมีภูตผีวิญญาณหรือเปล่า หรืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลพวกเราขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เมตตาช่วยผมด้วยขอหลวงพ่อและผู้ใจบุญทุกท่านและคณะพระธุดงค์ มีความสุขและเดินทางปลอดภัย สามเณรภูริพัฒน์เตชะพิมพ์อายุ13ปี คืออย่างนี้ลูกอาการหูแว่วนะหนูให้เธอกำหนดเลยเสียงหนอ และเธอไม่ต้องไปสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะลูกไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะลูกนะสบายๆนะลูก การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพกับผม รวบรวมสรุปคำสอนของครูบาอาจารย์และปัญญาในการที่ปฏิบัติธรรมมาดังนี้ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรหลวงพ่อโปรดเมตตาชี้แจงให้ลูกด้วย คือผมเห็นเรื่องความทุกข์หรือความไม่พอใจต่างๆมากระทบ มันล้วนแต่ห้ามให้เกิดไม่ได้อย่างไรก็ต้องเจอแต่การที่จะอยู่กับทุกข์ได้นั้นคือเราต้องใช้สติด้วยการไม่ให้จิตไหล ไปกับอารมณ์คือการไม่ปล่อยให้จิตออกข้างนอกให้จิตอยู่กับกายมองเห็นอารมณ์จิตช้าๆชัดๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องอยากให้มันดับไป เพียงแค่รู้สึกให้ชัดรู้ให้ชัดตัดให้ไวรู้ให้ชัดตัดให้ไว กระทบแล้วดับช้าเพื่อไวเสียเพื่อได้มีสติว่องไวตามทันจิตที่ไวเหลือเกินใช้สติอุดรูรั่วไม่ให้ไหลไปกับอารมณ์ แล้วเกิดสติปัญญาเห็นว่าทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง เป็นสมบัติของโลกตะตาตาเป็นเช่นนั้นเองเหมือนที่หลวงพ่อสอน เพียงแต่เราเป็นผู้เฝ้าดูและเข้าใจ ไม่ปล่อยให้จิตแบกทุกข์เอาไว้ ถ้าทำได้อย่างนั้นใจเราก็เป็นความสุขใช่ไหมครับหลวงพ่อ ขอนมัสการมาด้วยความเคารพอุบาสกไพศาลโกหวด คุณโยมเข้าใจถูกต้องนะคุณโยมเข้าใจถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ นะอันนี้คือการเห็นความจริงนะรู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์และรู้ สิ่งที่จะก้าวร่วงไปสู่ความดับทุกข์นะการที่รู้ชัดอย่างนี้เห็นชัดอย่างนี้ นะตามความเป็นจริง ส่วนยังปฏิบัติได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเรียกว่า มีความเห็นอย่างนี้นะเห็นในทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์ เห็นหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์เนี่ยอย่างที่คุณโยมว่ามาเนี่ยอย่างนี้เราจัดว่าเป็นสัมมาทิฏฐิได้ นะเป็นความเห็นตรงตามความเป็นจริงนะ ก็อยู่ที่ต่อจากนี้ไปเราจะฝึกปฏิบัติให้เข้าถึงได้มากน้อยอย่างไรต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคุณโยมนะ การนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพการที่ปฏิบัติของลูกยังเป็นอิริยาบถย่อยเช่นเดิมทุกวันแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสติฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า บางสิ่งบางอย่างเราไม่ก้าวหน้า ไม่สามารถไปได้เพราะติดคำอธิษฐานว่าขอให้ทุกคน ที่ด้อยค่ามองผ่านให้หมด อยู่ดีๆใจบอกว่าควรถอนออกเสีย ลูกก็ถอนออกมาได้สักวันสองวันแล้ว ผลมันน่าแปลกใจอะไรหลายสิ่งรอบตัวกลับมาดีขึ้น แบบไม่เคยเป็นมาก่อนใจเหมือนได้ปลดล็อกกรงขังในใจออกไป แต่ลูกก็ใช้สติตามรู้และก่อไปตั้งใจว่า จะไม่อธิษฐานอะไรมากมายอีกแล้วเพราะได้เห็นแล้วว่า ผลอธิษฐานมันมีอยู่จริงคำสาปแช่งมีอยู่จริงพยายามฝึกสติรู้ตัวทั่วพร้อมจนจิตสงบมีสติดี อุเบกขาดีขึ้นผลการปฏิบัติเห็นเป็นรูปธรรมเช่นความโกรธความอาฆาตเบาลงบ้างตามสมควรแก่การปฏิบัติจึงรายงานมาเพื่อทราบอุบาสิกาอรพันธ์เรกนาวินหรือใบเตย เป็นสิ่งที่ดีนะที่คุณโยม พยายามที่จะละสิ่งเหล่านี้ออกไป ก็อย่างที่เราถอนคำสัจจะสัญญาสาบานนั่นแหละนะเพราะว่าคำพวกนี้มันเป็นผูกรัดตัวเราได้นะผูกรัดจิตให้ ตรึงอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ในวัฏสงสารเนี่ยนะ การนมัสการหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ด้วยความเคารพตอนที่หลวงพ่อทองเติมเจ้าอาวาสวัดป่าดอยภูคาเมตตาให้พวกเราเข้ากรรมฐานผมมีความเบื่อมากกำหนดว่าเบื่อหนอเบื่อหนออย่างไรเสียก็ไม่หายแต่พอหมดเวลาความเบื่อหายไป และใจเกิดมีศรัทธาประสงค์จะเข้ากรรมฐานต่อไปอีกทำไมมันพลิกกลับไปกลับมาครับหลวงพ่อขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์เมตตาตอบคำถามด้วย ขอให้หลวงพ่อและคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณร และทุกคนบนโลกใบนี้คณะพระธุดงค์เดินทางปลอดภัยมาถึงวัดป่าดอยภูคาโดยสวัสดิภาพ สามเณรณัฐพัฒน์รบภัยวัดป่าดอยภูคาอายุ13ปีสาธุถูกต้องแล้ว นะที่เธอถามมาแบบนี้เพราะว่า เธอจะได้เห็นว่าสภาวะของจิตเนี่ย ถ้าเธอปล่อยตามอารมณ์ใช่ไหมลูกเธอก็จะเบื่ออย่างเงี้ย นะ แต่พอสุดท้ายเธอดูความเบื่อเขาก็ดับไปศรัทธาเขาก็ขึ้นมาได้นะนี่เห็นไหมจิตมีตัวตนไหมลูกจิตตัวตนมีไหมครับเนี่ยลูกเรียนก็จะได้ปัญญาตรงนี้เลยนะ กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพ หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ครับ ตอนนี้ผมนั่งเจริญสติ ศีรษะของผมขยับเหมือนมีคนมาจับ ด้วยความสงสัย ผมเลยกำหนดไปว่าสงสัยหนอ สงสัยหนอ ครั้นลืมตาขึ้นมาดู กลับไม่มีใครมาจับอะไรเลย สภาวะธรรมดังกล่าวเกิดจากอะไรครับหลวงพ่อ ขอหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งหลวงพ่อทองเติมหลวงพี่ทุกรูปคณะสามเณรแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรมรวมถึงคณะพระธุดงค์มีความสุข สามเณรชินวัตรช่างเหล็กอายุ 13 ปี วัดป่าดอยภูคาสาขาวัดตนเอน คืออย่างนี้ครับลูกนะ จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกลูกนะ เป็นอภิสังขารมารนะ เป็นการปรุงแต่งที่ทำให้รู้สึกเหมือนจริงอ่ะ ที่หลวงพ่อเคยพูดสมัยก่อนจำได้ไหมหนูลืมไปยังลูก ที่บอกนิมิตภาพเหมือนจริงนะ อันนั้นเป็นภาพนะ นิมิตเสียงเหมือนจริง เสียงเหมือนจริงๆเลยนะลูก เช่นมีเสียงเหมือนมาเรียกชื่อเราอะไรประมาณนี้นะ นิมิตกลิ่นนะครับ กลิ่นหอม กลิ่นอะไรต่างๆเนาะ นิมิตสัมผัส เหมือนมีคนมาโอบกอดเรา มีคนมาดึงแขนเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็เจอกันมาเยอะแล้วครับ พวกนี้ต้องระวังนะครับ เป็นพวกอภิสังขารมารนะลูกนะ